แม่ เกิดชาติหน้าลูกก็ขอเป็นลูกของพ่อกับแม่ต่อไปค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนที่มีพ่อกับแม่อยู่
เพื่อนๆคะ เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ที่ว่ายังมีพ่อกับแม่อยู่ อย่าใช้คำว่าเดี๋ยว อย่าใช้คำว่า ถ้าทุกคน คิดอะไรอยู่ในใจแบบอยากจะบอกพ่อกับแม่ให้บอกออกมาเลยไม่ต้องรอ ไม่แต่ดิฉันก็แต่หนูก็ดีใจนะคะเพราะว่าหนูบอกรักแม่ทุกวันก่อนที่แม่จะเสียค่ะ
สอง สาม หลับตาครับ จะเป็นอย่างไร ถ้าหากความฝันที่เราเขียนขึ้น เราทำไม่ได้ จะเป็นอย่างไร ถ้าหากวันที่เราประสบความสำเร็จ ตามที่เราฝันไว้ แต่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างๆเรา ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากอาจจะเป็นเราครับ ที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทและตายจากพ่อกับแม่ไปก่อนท่านจะเสียใจแค่ไหน หรือจะเป็นอย่างไรถ้าหากเราไม่มีโอกาสได้เปิดใจกับพ่อกับแม่มัวแต่รอครับจนท่านตายจากไป ต้องเสียใจเหมือนกับเพื่อนได้หลายคน บุญคุณของท่าน ยากที่จะเปรียบเทียบ พี่เสือจะพูดถึงการกระทำของพวกเราดีกว่า หลับตานึกถึงตอนที่เธอขดอยู่ในท้องแม่ เป็นเด็กทารกตัวเล็กๆซึ่งไม่รู้ว่ามาจากนรกหรือมาจากสวรรค์ พ่อแม่ก็เลี้ยงดูมาอย่างดี จนกระทั่งวันที่เธอคลอด บ้างก็คลอดโดยธรรมชาติ บ้างก็คลอดด้วยการผ่าซึ่งยังมีรอยแผลเป็นติดอยู่ที่หน้าท้องของแม่ นั่นคือร่องรอยการเกิดของเธอ หลับตานึกถึงวันที่แม่ต้องเสียเลือดมากมาย แล้วนึกถึงวันที่เธอดีใจ เมื่อถึงวันเกิดของตนเอง ไปขอของขวัญกับพ่อกับแม่อย่างน่าไม่อายว่าเป็นวันเกิดของตัวเอง โดยที่วันนั้นเกือบเป็นวันตายของแม่ หลับตานึกถึงตอนที่เธอเป็นเด็กทารกตัวเล็กๆช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลุกนั่งเธอก็ยังทำไม่ได้ ขี้เองไม่ได้เยี่ยวเองไม่ได้กินข้าวเองไม่เป็น นึกถึงวันที่เธอนอนหงายอยู่ นึกถึงวันที่พ่อกับแม่ ก้มลงไปจูบฝ่าเท้าของเธอ เอาฝ่าเท้าของเธอทั้งสองข้างมาวางอยู่บนแก้มท่าน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้ท่านได้ภูมิใจ เราโตแล้วก็เป็นปัญญาชน อ่อนแอให้เต็มที่ และพรุ่งนี้จนเข้มแข็ง ถ้าชั่วนักเลวนักก็ให้น้ำตามันไหลออกมาลบล้างทุกความผิดที่เราเคยทำกับพ่อกับแม่ บอกตัวเองครับ หากโลกหน้าหรือชาติหน้ามีจริง ก็จะขอเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ ไม่ว่าพ่อกับแม่จะจน จะขี้บ่นแค่ไหนก็ตามลูกคนนี้ ก็จะยืนยัน ว่าจะขอเกิดตามมาเป็นลูกของท่านเพื่อตอบแทนบุญคุณของท่าน หลับตานึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ครับ
ขอบคุณฟ้าที่ส่งหนูมา เกิดกับแม่ ไม่มีข้อแม้ที่จะรักลูกเอ๋ย
อ่อนแอให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้จงเข้มแข็ง
ดื้อไปนิดหรือผิดใหญ่หลวงแม่ไม่ละเล
ร้องให้เต็มที่ให้น้ำตามันไหลออกมา
ย อภัย ยังเคยเอ่ยคำปลอบโยน
ให้มันลบล้างความผิดที่เราเคยทำกับท่าน
ไม่เคยลืมเลือน คำสอนที่แม่เตือน ยังคงอยู่ในใจ ลูกเอ๋ยจงเป็นเด็กดี มันเรียนให้มีวิชา เจ้าจะได้เติบโตขึ้นมา ชีวิตจะดีเจ้างาม
ให้มาปลอบเพื่อน ไม่ใช่ออกมาให้เพื่อนปลอบ มันนั้นร้องหนักกว่าเพื่อนอีก
รู้แม่อยู่
จนไม่รู้ใครปลอบใคร
แล้วคอยมองมาใช่ไหม รับสัมผัสอุ่นไอ ของแม่ อยู่